ทุกคนรู้ไหมว่าพี่รู้ตัวว่าเราไม่อยากเป็นแอร์โฮสเตสตั้งแต่หนึ่งเดือนแรกที่เราเริ่มได้เป็นแอร์โฮสเตสแล้วค่ะพี่จะบอกงี้ว่าอาชีพแอร์โฮสเตสหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นอาชีพที่สวยหรูได้เที่ยวรอบโลกได้เงินเดือนเยอะได้เงินเดือนเป็นแสนถามว่ามันใช่ไหมมันก็ใช่แหละได้เงินเดือนเยอะได้เที่ยวรอบโลกแต่ว่าทำงานตรงนี้เหนื่อยแล้วก็ยากมากๆการที่คุณจะได้เงินเดือนถึงแสนจริงๆเนี่ยคุณก็ต้องแบบลงทุนลงกายคือใช้เวลากับมันตรงนี้เยอะมากๆมันก็อาจจะทำให้คุณอ่ะไม่ได้เที่ยวเยอะขนาดนั้นหรือแม้กระทั่งเนี่ยพอคุณได้เที่ยวเยอะๆแล้วเนี่ยแต่มันเป็นการเที่ยวที่แบบเหนื่อยมากๆเพราะว่าพอเราไปถึงสถานที่นั้นแล้วเนี่ยเราก็อยู่ได้แค่แป๊บเดียวแล้วก็ต้องบินกลับและมันเหมือนเป็นการเที่ยวแบบชะโงกทัวร์ซึ่งมันไม่ได้เที่ยวแบบนักท่องเที่ยวจริงๆอะตอนนั้นที่เราเป็นแอร์เราก็เริ่มรู้แล้วว่าบางอย่างในอาชีพแอร์เนี่ยเอ้ยมันไม่ใช่เราเลยมันมีอะไรลึกกว่านั้นมันไม่มีใครเข้าใจจนกว่าเราจะได้ลองทำมันจริงๆหรือได้ไปอยู่ณสถานการณ์นั้น